เป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเกาหลีคะ
โอ้โหจริงๆเราไปเกาหลีมาหลายครั้งแล้วเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าครั้งเนี้ยพิเศษกว่าทุกครั้งก็คือเราได้เหมือนได้ได้ดื่มด่ำความเป็น
ใช่
traditional ของเขามากๆเลย
วัฒนธรรมของเขาได้ไปที่ที่เอ่อถ้าเราไปเที่ยวกันเองเราอาจจะไม่ได้ไปเหมือนไปเปิดแมปเราอีกทีนึงอ่ะ
ใช่ ใช่
เนาะใช่ไหมไปอย่างไปวัดอย่างเงี้ยแล้วก็เกาะเชจูที่เราเพิ่งเคยไปครั้งแรกอะไรเงี้ยครับผม
ใช่เหมือนไปเปิดแมปใหม่เลยอะ
อ่าฮะ ใช่
ในฐานะทูตการท่องเที่ยวเกาหลีเองอยากมอบแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆชาวไทยบ้าง
คืออยากจะบอกว่าจริงๆเกาหลีมีอะไรให้เที่ยวเยอะมากๆเลยอะค่ะที่เราอาจจะแบบยังคิดไม่ถึงเลยความเป็นธรรมชาติของเขาก็สวยมากๆเลยอะค่ะอย่างเกาะเจจูที่เราไปมาเนาะ
ใช่ อืม ใช่
ก็คือสวยมากๆเราถ่ายรูปแบบหลายที่มากๆมีทั้งคาเฟ่สวยๆแล้วก็อาหารเนาะ
ใช่ครับ อ่าใช่
อาหารอร่อยมาก
ก็ก็อยากจะบอกว่าเขาก็ไม่ใช่เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรพวก K-pop ก็ไม่ใช่แค่ดังแค่ K-pop อย่างเดียวนะก็อย่างที่บอกก็คือมีวัฒนธรรมมีอาหารมีที่ท่องเที่ยวที่เราสามารถไปได้ทุกฤดู
ใช่ค่ะ ใช่
ครับผม
แต่ที่เราไปกันก็คือหน้าร้อนนะคะ แต่ว่าก็เป็นหน้าร้อนที่แบบได้อีก
ใช่
feel หนึ่งได้ความแบบสดชื่นไปอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ
ก็ยังสนุกอยู่ดี ใช่ ใช่ครับ
ถ้าเจาะไปที่การท่องเที่ยวนอกจากเกาะเจจูแล้วมีที่ไหนที่อยากแนะนำอีกครับ
อ๋อปูซานอ่ะ
อืม โอ้ยปูซาน
ปูซาน
จริงๆใช่
อุ้ยจริงๆเราเราอยากไปหลายที่ <laughs> ใช่
ใช่แต่ที่ที่เราแบบไปที่เรารู้สึกประทับใจน่าจะเป็นวัดเนาะ
เป็นวัดใช่เป็นวัดอ่าจำชื่อไม่ได้
วัด วัดที่เป็นครั้งแรกที่เราได้ไปเหมือนกันนะคะแล้วก็รู้สึกว่าแบบสงบมากๆเลยค่ะอันนั่นคือเป็นวัดที่แบบไม่ได้ห่างไกลจากในเมืองเท่าไหร่แต่ว่ามีความเป็นธรรมชาติรายล้อม
ใช่ อยู่ในอุทยานแห่งชาติไงเออใช่
ใช่ใช่ สวยมากๆค่ะ
นอกจากที่ท่องเที่ยวอาหารนะคะอยากแนะนำเมนูไหนดี
โอ้โห <laughs> กินทุกสิ่งเลย <laughs> ก็จริงๆเราเราก็ประทับใจหลายอย่างก็ไปถึงมื้อแรกเราก็จำได้ว่าเราไปกินหมูย่างหมูสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออหมูย่างอะ
ใช่ ไปเติมคอลลาเจน
ที่รัก หมูย่างที่รัก <laughs> แล้วก็พวกซีฟู้ดอะไรเงี้ยที่เกาะเชจูก็โอเคได้
โอ้ยแล้วก็เราก็ได้ไปตลาดปลาด้วยค่ะตลาดสดเนาะแล้วก็ได้กินซีฟู้ดสดๆอร่อยมา
ใช่ เดินเล่น อืม
กเลยค่ะ
ใช่ก็จริงๆก็ผมว่าหลายคนอาจจะเคยไปแล้วนะพวกพวกที่ที่เราพูดมาแต่ว่าก็ลองไปในฤดูที่แบบฤดูอื่นบ้างก็ได้ใช่ไหมมันก็จะได้อะไรที่ไม่เหมือนกันเป็นฤดูปลาที่ไม่เหมือนกันฤดูผลไม้อะไรเงี้ยไม่เหมือนกันก็ลองไปดูครับ
อืม ใช่
การไปท่องเที่ยวที่นี่เองมันมีประสบการณ์อะไรที่เรารู้สึกว่าจดจำมาถึงทุกวันนี้แล้วก็มันประทับใจมากเหลือเกินจากเกาหลีค่ะ
ใช่
โอ้โหเมื่อกี้นั่งคุยกันอยู่ในรถครับเพราะว่าเออเราพยายามนึกว่าอะไรคือสิ่งที่เราจะจำไว้ตลอดไปก็คือเราได้ไปวัดวัดหนึ่งผมขอโทษที่จำชื่อวัดไม่ได้ที่ที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติแล้วเขาแบบเราโชคดีที่แบบมีพระพระเขาเป็น
อืม
เรียกว่าอะไรเป็นชีเหรอ
เป็นแม่ชีใช่ไหม
เป็นแม่ชีเป็นพระผู้หญิงอะไรเงี้ยครับผมก็
ค่ะ
เขามาสวดมนต์ให้เราด้วยแล้วก็นำเราสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกแบบดีมากๆเป็นพลังงานที่บวกมากๆเลย
ใช่ ใช่
อืม
ค่ะ
นะครับเชิญชวนแฟนๆไทยค่ะไปท่องเที่ยวเกาหลีแบบตอนนี้อาจจะสนใจอยากจะไปท่องเที่ยวต่างประเทศดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนให้เที่ยวเกาหลีกันเยอะๆค่ะคือไม่จำเป็นต้องไปแบบหน้าหนาวอย่างเดียวก็ได้ค่ะเกาหลีคือมีเสน่ห์ของเขาในทุกๆฤดูเลยอะค่ะแล้วก็ไม่ต้องไปทำศัลยกรรมอย่างเดียวเนาะก็เที่ยวชม
อืม <laughs> เอ๊ะ ตรงตรงนั้นเขาก็มีข้อดี
ชม
อ่
เขาก็มีข้
อยู่
า
อดีเนาะบางทีเราอาจจะต้องไปแบบไปเที่ยวไป
เออ ใช่
หลากหลาย
เปิดแมปใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยวนี้ผมว่าการเดินทางมันสะดวกสบายขึ้นแล้วก็ที่พงที่พักอะไรมันก็ไม่ได้แพงแบบเออเหมือนไปยากเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ยผมไปไปได้ง่ายๆครับ
ใช่ ค่ะ อืม
หาเวลาไปดู
สี่คนคืออะไรครับ
เราสามสี่คน
สองสามสี่คน
เข้าเลย
เอาเข้าเรื่องแล้ว ตรงนี้เลย
ไม่ถึงหมาค่ะ
อ๋อ หมาย
อ๋อ
หมายถึงหมา
คืออันนี้งงมากเลยว่าว่าเป็นข่าวได้ยังไง
เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบความหมายนั้นเลยนะ
เราไม่ได้ตั้งใจ จะให้เป็นอย่างนั้นเลยเพราะว่าเพจนั้นที่เราลงก็เป็นของแฮร์รี่กับแฮมเมอร์
ใช่ อืม
ก็เป็นหมาสองตัวใช่ไหมที่เราเลี้ยงเราก็เลยเป็นเราสองสามสี่คน
สองสามสี่ใช่แค่นั้นเอง
ไม่แบบถ้าเราไม่เอ่ยถึงพี่เมอร์ ก็แฟนคลับเขา ก็
เดี๋ยวจะถามถึงอีกอ่ะเดี๋ยวจะถามถึงใช่
ใช่ แฟนคลับเขารักของเขา
คือพอลงปุ๊บคนก็ไปซูมท้องคิมไงว่าอืม
อ่า
อ๋อ
เริ่มแล้วยัง
มาหรือยังนะ
เออเห็นอะไรไหมนะเห็นอะไรไหม
โอ้ย อ้วน
ซูมเขาเป็นคนเข้าไปแสดงความยินดีมากคอนเกตกันเยอะมาก
คือทองเออ
อ๋อ
โอ้ย เอาจริงๆนะที่บ้านก็ทักมาที่บ้านแบบ
ใช่แม่ก็ทักมา
ท้องแล้วเหรอทำไมไม่เห็นบอกเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเดี๋ยวก่อนอะไรอะท้องอะไร
ถ้าท้องก็คงไม่ได้ลงแค่นั้นหรอกเนาะ
งงมาก
อ่า
เออมันก็คงมีอะไรที่พิเศษกว่านั้นใช่ไหม
เราก็คงบอกแหละ
ใช่ใช่ใช่
อย่างอย่างอย่างในคลิปมันแสดงถึงอะไรที่น้องเข้าไปแสดงความยินดีด้วยอ่ะที่น้องหมาเข้าไปแสดงความยินดีกับเราสองคนด้วย
อ๋อ
คือแฮร์รี่เขาจะไม่ชอบให้เราแบบกอดกันอะไรอย่างเงี้ยแสดงความรักกันเขาจะอยากมีส่วนร่วม
อ่าอ่า
เขาก็จะแบบอยากอยากมีอยากมาอยู่ด้วย
อย่ามาอยู่ด้วยอย่ามาอยู่ด้วยเท่านั้นเองใช่ครับ
แค่นั้น
แล้วยืนยันว่าเราพูดถึง
มา
มามาครับ มาครับ
เอาเกอร์เกอร์เกือบทั้งประเทศ
เออ อ่ะเราเออพอที่บ้านโทรมาถามเรารู้สึกไงบ้างเราบอกเขาไปว่ายังไง
ก็แม่ส่งมาถามผมผมก็งงอยู่เลยเอ๊ะใครใครไปบอกหรือว่ามีข่าวอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ก็ยัง่ยังไม่ได้ตอบอะไรเลยนะ
เออ ใช ใช่ที่บ้านคิมก็ถามมาเหมือนกันค่ะ
ใช่ ใช่เขาก็คงรู้ว่าว่าถ้าถ้าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเราก็คงต้องเป็นบอกอย่างเป็นทางการอย่างเงี้ยครับผม
อืม
มันก็เป็นสัญญาณหรือเปล่าว่าเขารออยู่เหมือนกัน
ครับ อ่า
เราไปก่อนนะคะ
จริงๆเขาฝากความกดดันมันยังไงบ้าง
ก็กดดันทุกวันน่ะ ทุกคนกดดันหมดเลยเหยียบออกจากบ้านก็มีคนถามแล้ว ใช่ว่าแบบเมื่อไหร่นะเร็วๆรีบตามมานะอะไรอย่างเงี้ยจะเจอคำถามทุกวันเลยค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนี้คือรื้อทุกโครงการออกหมดแล้วไม่ต้องบอกหมอดูมาก
อืม
ไม่ต้องหมอไสยศาสตร์มากคือตอนเนี้ยมาให้มาถามคิมว่าเริ่มเมื่อไหร่
ไม่ต้องเออหมอ
อ่า
เพราะว่าเรา กะเวลาไว้แล้ว กะจังหวะไว้แล้วว่ามันจะต้องอ่ะใช่ไหม
ช่วงนี้เราคุยเรื่องนี้กันบ่อยมากเยอะมากแล้วก็ไม่ใช่คุยแค่เราเราก็คุยกับเพื่อนเยอะมากเลยเนาะ
อ่า
อืมงั้น
เรื่องแบบมันมันกะมันเกี่ยวกับการเออเป็นไฟ
เป็นวัย
เป็นไปเรื่องคุย
มันอยู่ในการมันอยู่ในข้อสนทนาของเราแล้วอะไรเงี้ยใช่แล้วเออ
บทสนทนาเหรอ
อืม
หลายคนที่กำลังจะมีหลายคนที่แบบเตรียมตัวอะไรเงี้ย
ได้เรื่องกลับมายังไงบ้างพอไปปรึกษาเพื่อน
ได้เปลี่ยนความคิดหนึ่ง
เรื่องเป็นความคิดเห็น
ก็อิน
ก็
<laughs> ก็อินก็อิน
ไม่ก็ก็นึกถึงอนาคตว่าเอ๊ะจะต้องแบบเตรียมเตรียมตัวยังไง
อืม
ทำบ้านเพิ่มไหม
อ๋อ
อะไรอย่าง
โอ้โห
เพิ่งทำเสร็จเอง
ใช่ทำห้องทำห้องทำห้องฟูกใหม่
ยังทำไม่เสร็จเลย
เออ
เพิ่งนัดคุยกับ
ใช่
interior ใหม่
ใช่ แต่ว่ายังไม่มีแผนเลยนะคะแต่บางคนก็บอกว่าเอ้ยระวังเคล็ดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อ่า
ทำก่อนเดี๋ยวจะแบบ
อ๋อ
มีเคล็ดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยยัง ยัง
แค่คิด
ปรึกษาเรื่อยๆแค่คิดแค่คิดเฉยๆค่ะอืมแต่ยังยังค่ะ
แค่คิด
ถ้าแต่วันนั้นมามาบอกว่ามีเวลาจังหวะไว้แล้วว่าเมื่อไหร่อะไรยังไงเพราะว่าให้มาถามคิมเอา
อ่ะเนี่ย หนักหนักใช้พวกที่มาถามแล้ว
ใช่พี่คิมก็ดูเรื่องรากด้วยเราเป็นนักแสดง
ผมไม่พูดละ
มันจับหมด
ยังค่ะ
อ่า
อืม
ยังแบบจริงๆหรือว่า
ยังจริงๆอะค่ะยังจริง
อ๋อ แต่แต่ช่วงเวลาที่คุยกันอะพอบอก
ๆช่วงเวลาที่คุยกันเหรอคะก็น่าจะแบบอีกปีสองปีอะค่ะ
อืม
ใช่ยังยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ
อ่า
ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำยังอยากทำงานอยู่อะไรอย่างงี้พี่หมาเอาก็ยัง ตอนนี้ถ้ามีตอนนี้พี่หมากก็ไม่ว่างเลี้ยงเหมือนกัน <laughs> ต้องรอให้แบบเราเราพร้อมทั้งคู่จริงๆอะค่ะ
ก็เปลี่ยนในส่วนของคิมถ้ามีคิมอ่านเรื่องสุขภาพเราเรื่องหมอดู เรื่องปีเกิดของลูกมันจะต้องลดลงหรือว่ามัน
อืม
อันไหนมันคือแรง
อัปเดตทีละข้อ
อันไหนมันคือสำคัญที่สุดอ่ะ
เรื่องสำคัญที่สุดคือสุขภาพคิ
เออใช่
อ่ะแต่สุขภาพตอนนี้เป็นไงบ้าง
มค่ะ ใช่ตอนนี้โอเคแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังต้อง follow up ดู อย่างใกล้ชิดค่ะ
อ่าอย่างหมอดูที่บอกว่าลูกต้องเกิดปีนี้จะเป็นอย่างนี้จะมันสเกลมันลดลงไหมหรือว่า
อืม ตอนนี้ถาม
เล็กเหมือนเดิม
ChatGPT แล้ว
เขาว่ายังไงเขาว่ายังไง
หมอดูเปลี่ยนแล้วเหรอ
ขอจะเปลี่ยนแล้วใช้ใช้ ChatGPT เพราะว่าเขาให้คำตอบที่ตรงใจเรา
อ่า
ตามใจเรา
ใช่
เขาตอบเราถามไปว่าอะไร
เราก็ถามว่าแบบมีลูกปีไหนดีอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็จะแบบ ได้ทุกปีเลย
โอ้โห
แล้วแต่สะดวกเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เอาสบายใจ
ดูไม่เร่งดูไม่เร่งเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่าที่สบายใจ
เราไม่ถามเราเราถามพี่หมากไหมว่าพี่หมากอยากมีเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ ไม่ถามอ่ะ <laughs> พี่หมากเขาแล้วแต่เรา
ถ้าถามถ้าถามพี่หมากเราจะได้คำตอบว่าอะไร
มีเลย
ไม่ก็แล้วแต่
แล้วแต่ แล้วแต่เอาที่พร้อมเอาที่พร้อม
เออแล้วแต่ อืม
ใช่
แล้วแต่
มันมีอะไรมันดูมีอะไร
มันดูมีอะไรดูเลิกลากนะ
เออ
ไม่มีอะไรพี่หมากพูดไปเรื่อย
เออ
แต่วันนั้นไปดูคลิปที่เขาพูดจริงจังมากเลยนะเขาให้มาถามทีมจริงๆมีที่แล้วมาถาม
เหรอวะ อื ม
เออ
เออ
ทีมเป็นนักแสดงจริงๆนะ
ตอบเลยตอบเลย
รางวัลที่บ้านก็มีเออ
อย่า ใช้ในชีวิตจริงไม่ได้เลยสักอย่าง
ไม่เพราะเขาเขาบอกว่าถ้ามีปีหน้าก็เป็นช่วงที่ณเดชน์กับยาย่าแต่งพอดี
ก็นั่นแหละค่ะ
ก็มีตอนนั้นเลยครับ
ก็เพราะว่าเขาแต่งงานเราเลยมีไม่ได้
ใช่เราก็ต้องบินไงต้องบินนู่นนี่
ใช่ เราคือต้องต้องอยู่
ต้องช่วยงาน
ช่วยงานเขาให้เต็มที่
อืม
แสดงว่าก็คือเริ่มกระบวนการครึ่งปีหลังของปีหน้า
เริ่มคำนวณแล้วอ่ะ
วันนั้นเขาก็เจออย่างเงี้ย
เออ
เดี๋ยวดูเลิกเขาก่อนยังไม่นิ่ง
หมายถึงเริ่ม
เริ่ม
เลิกสองคนนั้นใช่ค่ะ
ไม่ได้
อืม
เออดูผูกพันดีเนาะเป็นภาระผูกพัน
ใช่ค่ะ
เพื่อนแต่งงานเพื่อนต้องไปช่วยงานท้องก็ไม่ได้
เราไม่ได้ไม่ได้ต้องบิน
ถ้าเขาเลื่อนเราก็เราก็ต้องเลื่อนออกไป
โอ้โห เอาสรุป
แสดงว่าแสดงว่าสิ่งที่คนเขาลุ้นมาว่าจะท้องพร้อมกับยาย่าก็อาจจะเป็นจริง
ความ ก็มีเป็นจริงอ๋อ
ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้ค่ะ เราก็ต้องเอาเราเป็นหลักใช่ไหมแต่ว่าก็อยู่ที่รอให้จบงานของเขาก่อน
เออ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยคิดกันใหม่อีกทีหนึ่ง
พี่ฟิวเพื่อนสาวจูงมือกันไปตรวจตรวจทอง
ส่วนพัน
กัน
แล้วก็อาจจะตีกันตายไปเลย <laughs> ฮอร์โมนพุ่งมาก ก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งค่ะ
แล้วโอกาสเป็นไปได้เนาะ
เอ่อ ขอโฟกัสเรื่องงานก่อนค่ะ
เออ อะไรเนี่ย ที่ไม่ได้ทำเรื่องงาน ที่ไม่ได้ทำเรื่องงานเลย
ทีมไม่ได้เข้าวงการเมื่อวาน ทีมเข้ามานานแล้วลูกโฟกัสเรื่องงาน
ค่ะ ขอทำทำงานก่อน
เออ
ใช
เออแล้ว
่
อืม
โอ้ย
ไม่มันกดดันไหม
แล้วเดี๋ยวพอมีลูกคนที่หนึ่งเดี๋ยวถามลูกคนที่สองอีกใช่ปะ
เออ
ไม่ทีมกดทีมกดดันไหมเวลาคนเขาลุ้นให้เราอยากมีน้องเร็วๆอย่างเงี้ย
เออ ก็ตอบได้ ตอบได้แบบเนี้ย ถามมาหาถามมาก็ตอบได้
ถามมาก็จะตอบ สภาพแบบนี้คำตอบ
ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ได้อะไรไหมก่อน
จริงๆหมายตั้งเป้ายังไงบ้างจริงๆหมายถึงเนี่ยเพราะว่าจะต้องทำห้องเพิ่มนู่นนี่นั่น
ใช่ก็ตั้ง <laughs> ตั้งเป้ายังไง
เก็บตังค์
ก็อย่างที่บอกเก็บตังค์ก็ต้องแล้วแต่เขาครับผมแล้วเขาพร้อมเมื่อไหร่แล้วก็นั่นแหละอย่างที่ว่าก็คือเราต้องเคลียร์งานนิดหน่อยแล้วก็ สุขภาพเขาด้วย
อืม
ใช่ แค่แค่พยายามเตรียมพร้อมในทุกทางไว้ตอนนี้ ครับ
ใช่
ซึ่งยังไม่ใช่ปลายปีนี้
ยังยัง
รอแป๊บนึงเนาะ
รอแป๊บหนึ่งค่ะ
กังวลถึงมาก
นี่ก็ปลายปีแล้วนะผมว่านี่ก็ปลายปีแล้วนะ <laughs> มันมันนิดเดียวเอง
นี่ก็ไปแล้วนะ
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะจริงๆทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วนะ
เออ
อืม
ยังยังยัง
ถ้า
คิมยังมีจะเสริมไหมลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกแน่นอนนะคะ คิดว่าหลบไม่ได้หรอก
เออ
ท้องอ่ะ มันต้องใหญ่อ่ะ เดี๋ยวก็เห็นเองค่ะใช่
แต่ยังไม่กล้ายิ้มเพราะเดี๋ยวใส่ชุดเพื่อนเจ้าสาวไม่ได้
ใช่
ตัดมาแล้ว
เราต้องวิ่งเหมือนที่เขาทำให้เรา
เป็นทีมงานไปด้วยอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ก็คือคู่นั้นแต่งเสร็จก็คือพร้อมมี
ก็ใช่ค่ะ คิดว่า อืม
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ชอบทีมมาก
ไปยืนขับกัน
มา
<laughs>
<laughs>